หยกค่ะครูชมค่ะ เมื่อวานครูจอยบอกหยกว่ามีข่าวดีจะบอก แล้วก็ ครูชมก็เลยว่ามันมีข่าวดีกับข่าวร้ายหยกจะอยากรู้ข่าวอะไร
เอาข่าวร้าย
กระซิบ กระซิบกระซิบกระซิบ แน่ใจว่าอยากรู้จริงๆ ใจเต้น ใจเต้นตุบๆเลยอ่ะ รู้ไหมนี่ ไม่อยากบอกเลยอ่ะ
เอาข่าวดีก็ได้
เอ่อ คุณครูจะได้ย้ายกลับบ้าน
อยู่ดี
<laughs> นี่ครูจันทร์ ครูกุ้ง แล้วก็ครูชม
ไม่รักเลย
<laughs> เออ ไม่อยากบอกก็อย่างนี้แหละ <laughs> เพิ่งรู้เพิ่งรู้เมื่อคืนวันที่ครูจอยบอกอ่ะ ก็เลยไม่กล้าบอก ปิดเทอมนี้เปิดเทอมมาก็ไม่ได้เจอแล้วนะ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นแหละ ไม่อยากบอก ถ้าจะไม่บอกวันนี้เราไปรอบอกวันปัจฉิม มันก็ไม่ได้เตรียมใจไง คิดอยู่เลยเมื่อวานที่จบขึ้นไปถาม ก็คิดอยู่ว่าจะบอกดีไหมจะบอกวันไหน จะบอกเมื่อวานดีไหมแต่ว่า วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมเหลือเวลาอีก3 วันคือวันจันทร์อังคารพุธ วันพฤหัสวันศุกร์เราก็ไม่ได้มาโรงเรียนแล้วแต่คุณครูก็ยังอยู่โรงเรียนแล้วตัวเองก็จะได้มาโรงเรียนอีกทีคือวันที่7วันปัจฉิม
ผู้ค่ะสวัสดีค่ะ
อย่างนี้ค่ะ7 8 9วันปัจฉิม ก็เลยว่า งั้นก็บอกวันนี้ดีกว่าจะได้มีเวลาเตรียมใจ2
ผู้ค่ะสวัสดี
วัน3 วัน
โอ้สวัสดีครับ ผู้ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นแหละ
ผู้ค่ะสวัสดี ผู้ค่ะสวัสดี
ใช่ไหมคะ ที่ไม่บอกเมื่อคืนก็บอกไม่ได้ไงก็อยากบอกต่อหน้าดีกว่าบอกทางนั้น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆ สวัสดีค่ะ เด็กๆคุยกันเสียงดังมากเลย วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ เสาร์อาทิตย์เราได้มาโรงเรียนไหมคะ ไม่ได้มาโรงเรียนแสดงว่าสัปดาห์นี้วันนี้คือวันสุดท้ายที่เราจะได้เรียนด้วยกัน คุณครูจะให้เด็กๆสอบ ด้วย ดังนั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะสอบวันนี้แล้วก็ก่อนที่เราจะปิดเทอมกัน คุณครูก็เลยจะมาแจ้งข่าวให้กับนักเรียนในห้อง แล้วก็ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะว่า ในเทอมหน้า ปีการศึกษาหน้า คุณครูจะ ได้ย้ายกลับบ้าน ได้กลับไปสอนที่บ้าน ไม่ได้สอนอยู่นี่แล้ว แล้วเมื่อเด็กๆเปิดเทอมมา เด็กๆก็จะ ไม่ได้เห็นคุณครูอยู่ที่นี่แล้ว แต่ว่าจะเห็นคุณครูได้ในช่อง YouTube นี่นะคะที่จะติดตามกันได้นะคะ
ฝรั่งให้สามคน
เป็นอะไร อันนี้ อันนี้มานี่มานี่ เป็นอะไร อ่ะพิงพิงมานี่มาลูก เป็นอะไร คุณครูไม่ได้ไปไหนคุณครูแค่กลับบ้านเฉยๆเป็นอะไรคะ ฮะ เป็นอะไร เป็นอะไรโอ้โหคุณครูแค่กลับไปอยู่บ้านเฉยๆคุณครูไม่ได้ไปไหน โอ้โห ทำไมร้องไห้ ทำไมร้องไห้ อย่าร้องไห้สิถ้าเด็กๆร้องไห้คุณครูก็ร้องไห้นะ คุณครูไม่ได้ไปไหนคุณครูแค่กลับบ้าน คุณครูไม่ได้ไปไหนคุณครูแค่กลับบ้านเฉยๆแล้วเราก็ขึ้นป.2 แล้วก็เรียนป.2 คุณครูก็ยังอยู่ที่นี่ ยังอยู่ใน YouTube ให้เด็กๆได้ดู แต่คุณครูกลับไปสอนอยู่บ้าน เด็กๆก็ขึ้นป.2 ก็ไปเรียนกับคุณครูท่านใหม่ที่เขาจะย้ายมาแทนคุณครู คุณครูท่านใหม่เขาย้ายมาเขาก็ใจดีคุณครูเขาก็ใจดีกับเราทุกคน
ไม่สงสารหนูเห็นแล้วหนูไม่สงสารอันเงินหรอก
โอเคนะ อ่ะไปนั่งที่นะคะ เอา
พี่จะพูดร้องไห้อีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวให้คุณครูชมย้ายแล้วให้คุณครูชมมาใหม่ค่ะ
ครูชมพู่รู้ว่าถ้าแตงบัวขาวมันหยุดร้องไห้แล้วมันเนี่ยมีคนหนึ่งร้องไห้อีก ตายเลยตาย
ยังเห็นคุณครูในไหนเหมือนเดิม เห็นคุณครูในไหน ถ้าคิดถึงดูคุณครูที่ไหน
ไม่ได้
ฮะ
อยากดูเธอ
ถ้าคิดถึงก็ดูคุณครูใน YouTube ไง วันจันทร์เรายังเจอกันไหม เจอ วันอังคารเจอกันไหม เจอ วันพุธเจอกันไหม เจอ
เจอใน YouTube
ไม่ เจอตัวเป็นๆเนี่ยวันจันทร์เราก็ยังมาอยู่
อีกนานแต่ก็จะได้ไปนู่น
อ่ะถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องตั้งใจเรียนอยู่ด้วยกันเนี่ย3 วัน 4 วัน 5 วัน 6 วันเนี่ย นะคะเด็กๆก็ต้องตั้งใจสอบโอเคไหม
มีทางเดียว ใช่ ร้องไห้แต่ไม่ร้อง
อืม
อยู่ใกล้หน่อยว่า
โอ้ ไม่หรอกไม่หรอกป่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวขอตัวไปให้เด็กๆสอบก่อนนะคะ ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้อาจจะมาแจ้งข่าวแบบนี้ก่อนไม่ลองแล้วค่ะ บ๊ายบาย